สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาศึกษากันต่อนะคะ เรื่องตรรกศาสตร์ของวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนักเรียนชั้นม.4 นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อ 2.11 เรื่องสมมูลและนิเสธของประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณ โอเค แล้วก็มาเรียนรู้กันเลยนะคะ สมมูลของประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณ ก็จะมีรูปแบบนะคะ มีรูปแบบสมมูล เช่นเดียวกันกับรูปแบบการสมมูลของประพจน์นะคะ ที่เราเคยเรียนมาแล้ว สัญลักษณ์นะคะก็จะเป็น p of x นะคะ q of x อันนี้ก็คือจะเป็นตัว p ใหญ่แล้วก็ q ใหญ่ แทนสัญลักษณ์ของประโยคเปิดนะคะ โอเค ข้อที่1เนี่ยถ้า px แล้ว qx นะคะขออ่านสั้นๆเนาะถ้า px แล้ว qx สมมูลกับเครื่องหมายตรงนี้ก็คืออ่านว่าสมมูล สมมูลก็เหมือนเท่ากับนั่นแหละนะคะ สมมูลกับนิเสธของ px หรือ qx ความรู้เดิมในเรื่องสมมูลประพจน์นะคะก็คือถ้า p แล้ว q สมมูลกับนิเสธ p หรือ q นะคะ ก็เป็นการนิเสธตัวหน้า หรือนะคะเชื่อมด้วยหรือตัวหลัง ตัวนี้ก็ใช้บ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจำรูปแบบของมันด้วยนะคะ ต่อไปข้อ 2 ถ้า px แล้ว qx ก็สมมูลกับนิเสธ qx แล้วนิเสธ px ตัวนี้ก็มันก็จะเหมือนกับสมมูลประพจน์นะคะ ก็คือถ้า p แล้ว q สมมูลกับนิเสธ q แล้ว p ก็เปลี่ยนสัญลักษณ์นิดเดียวนะคะ ข้อที่3นะคะก็เป็นการนิเสธนะถ้าเทียบของเดิมก็คือนิเสธ p และ q สมมูลกับนิเสธ p และก็เปลี่ยนเป็นหรือนิเสธ q ข้อที่4ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของประพจน์นะคะ ง่ายๆ ดูง่ายๆเนี่ยก็คือนิเสธของนิเสธ p หรือ q สมมูลกับ p และนิเสธ q แบบนี้เนาะก็เหมือนกับการอะไรเนี่ยแจกแจงนิเสธเข้าไปนะคะนิเสธเจอนิเสธก็เป็น p เฉยๆ หรือก็เปลี่ยนเป็นและ q ก็เป็นนิเสธ q นะคะ ก็ยังประยุกต์ใช้ด้วยกันได้อยู่เหมือนเดิม ต่อไป ประโยคเปิดที่สมมูลกันนะคะ ประโยคเปิดที่สมมูลกันก็คือพวกเหล่านี้แหละ ถ้าเราเติมตัวบ่งปริมาณชนิดเดียวกันไว้ข้างหน้า ก็จะได้ประพจน์ที่สมมูลกันด้วย จากข้อ1นะคะ ก็เติมอะไรเข้าไป เติมตัวบ่งปริมาณเข้าไปนะคะ ตัวเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นการสมมูลกันค่ะ คือ ประโยคเปิดเนี่ยมันสมมูลกันแล้ว เราใส่ตัวบ่งปริมาณเข้าไป ตัวเดียวกัน มันก็สมมูลกันเหมือนเดิมพูดง่ายๆแค่นี้นะคะ ไม่ต้องเจาะรายละเอียด ต่อไป สามารถเทียบประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณที่สมมูลกันกับรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน ได้นะคะยกตัวอย่างเช่น ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น ถ้า P แล้ว Q ใช่ไหมคะ ก็สมมูลกับ นิเสธ P หรือ Q แบบนี้เนาะ ทีนี้เมื่อมันเติมตัวบ่งปริมาณเข้าไป นี่ มันก็อยู่ในตำแหน่งเดิมของมันละค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของสมมูลนะคะ ข้อที่ 2 เป็นลักษณะยังไง For some x p x แล้ว for some x q x นะคะ ก็เหมือนกับถ้า p แล้ว q สมมูลกับอะไร ก็นิเสธตัวหน้าหรือตัวหลังโอเค ก็อันเดียวกันไม่มีปัญหานะคะในเรื่องสมมูล เทียบรูปแบบสมมูลประพจน์เดิมนำมาใช้กับประโยคเปิดที่มีตัวบ่งปริมาณได้เช่นเดียวกันค่ะ สรุปให้แล้วนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 37 จงพิจารณาว่าประโยคในข้อต่อไปนี้สมมูลกันหรือไม่คำตอบก็มีแค่สมมูลหรือไม่สมมูลแค่นั้นเอง ข้อที่1นะคะ ข้อที่ 1 for all x เหมือนกันนะคะ ประโยคเปิดในวงเล็บข้างหน้าเนี่ยเป็น p และ q เป็น p และ q นะคะ อันนี้จะเป็น q และ p เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือ มันเป็น p และ q นะคะ ตามรูปแบบการสมมูลเนี่ยมันก็สมมูลกับ q และ p ซึ่งการเชื่อมด้วยและเนี่ยมันก็สลับตัวหน้าตัวหลังได้นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าสมมูลกันหรือไม่คำตอบก็คือสมมูลกัน ค่ะนักเรียนก็อาจจะเขียนความสมมูลรูปแบบของประพจน์เดิมไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นเหตุเป็นผล สำหรับข้อนี้ ในข้อที่ 2 ข้อ 2 นะคะ สิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือตัวบ่งปริมาณเนี่ยก็เป็น for all เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะดูตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะว่ามันสมมูลกันหรือไม่ ถ้าเราเขียนให้ อยู่ในรูปประพจน์ง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นนิเสธของถ้า p แล้ว q อีกอันนึงจะเป็น P และนิเสธ Q สองตัวนี้สมมูลกันไหมนะคะ ใครที่มีชีตชุดนี้เนี่ยสามารถเปิดดูได้ที่หน้า 18 นะคะ เปิดดูชีตหน้า 18 นะคะ ชีตชุดนี้นะ หน้า 18 จะมีนะคะ อันนี้สมมูลกัน เพราะฉะนั้นก็ทำให้นะคะประโยคเปิดที่มีตัวบ่งปริมาณในข้อนี้เนี่ยก็สมมูลกันเช่นเดียวกัน ต่อไปข้อที่ 3 อยู่ในรูปของอะไร ขั้นแรกตัวบ่งปริมาณเป็น for some เหมือนกัน แล้วก็รูปแบบของการเชื่อมประพจน์นะคะ อยู่ในรูป P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะ สมมูลกับอันนี้หรือเปล่าเนาะ นิเสธของในวงเล็บ P หรือ Q เขียนไม่พอนะคะ เขียนไม่พอ เดี๋ยวต้องหาพื้นที่เขียนให้พอเดี๋ยว เพราะว่าข้อนี้มันยาว เราวิเคราะห์รูปแบบออกมาสิ P ก็ต่อเมื่อ Q นิเสธของ P หรือ Q และนิเสธ Q หรือ P อันนี้ใส่วงเล็บไว้ หน้าตาแปลกๆอยู่นะคะสำหรับข้อนี้นะสำหรับข้อ 3 นี้นะคะไม่สมมูลกัน โอเค เพราะว่าหน้า 18 เนี่ยถ้ามันจะสมมูลกันนะคะมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เป็นวงเล็บนิเสธ P หรือ Q มันถึงจะสมมูล อันนี้เขาใส่เป็นนิเสธในวงเล็บนะคะ มันจึงไม่ถูกต้อง นี่ถ้าเราเขียนเราก็เขียนว่าไม่สมมูลกัน ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ถ้าเทียบรูปแบบ for some x p x และ for all x q x การเปลี่ยนแปลงหน้าหลังคืออะไร อ๋อ เป็นการสลับที่นะคะ เป็นการสลับที่การเชื่อมด้วยและ เพราะฉะนั้นสมมูลไหม สมมูลกัน P และ Q ก็สมมูลกับ Q และ P ในข้อที่ 5 วิเคราะห์รูปแบบซิในอันนี้เป็นก้อนเดียวนะคะ เราก็จะมองว่าตัวนี้เป็นประพจน์หน้า อันนี้ก็เป็นประพจน์หลังนะคะ เพราะฉะนั้นก็เทียบได้กับถ้า P แล้ว Q สำหรับตัวหลังนั้นนะคะ ก็ก้อนหน้าเป็นนิเสธอ๋อโอเค มันเอาตัวหลังไปใส่นิเสธ เพราะฉะนั้นก็คือนิเสธ Q แล้วนิเสธ P สมมูลกันหรือไม่นะคะ เราก็เทียบกับรูปแบบประพจน์เดิม ปรากฏว่าของเดิมมันสมมูลกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าสมมูลกันเช่นเดียวกันค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นเรื่องนิเสธของประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณ เมื่อกี้เป็นสมมูลนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นนิเสธแล้ว ความรู้ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะ ลองศึกษาดู นิเสธของประโยคเปิด หรือประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณ สามารถเทียบกับนิเสธของประพจน์ก็เทียบกับนิเสธของประพจน์ได้เหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่น นิเสธของถ้า P แล้ว Q นะคะ ก็คือ P และนิเสธ Q ความรู้เดิม เวลาเราเขียนเนี่ยนิเสธใส่สัญลักษณ์ปุ๊บ ถ้า P แล้ว Q ก็คือ P และนิเสธ Q แบบนี้นะคะ เป็นภาษาแล้วก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นนิเสธของ px แล้ว qx นะคะ ก็คือ px และนิเสธ qx ก็คือชุดนี้นะคะ จากความรู้เดิมเนี่ยเราก็นำมาเขียนในรูปของประโยคเปิดได้ เช่นเดียวกัน เอาละ ต่อไป นอกจากการพิจารณาสมมูลและนิเสธของประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณ โดยวิธีเทียบกับรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันหรือนิเสธของประพจน์แล้ว ประโยคบางรูปแบบอาจต้องพิจารณาจากบทนิยามของสมมูลหรือนิเสธดังนี้ อันนี้ก็เป็นบทนิยามที่เรียนต้องสังเกตแล้วก็จดจำให้ได้นะคะ รูปแบบที่ 1 นิเสธของ for all x px จะสมมูลกับ for some x นิเสธ px โอเค วิเคราะห์ด้านซ้ายนะคะ มีอะไรบ้าง ตัวบ่งปริมาณคือ for all x นะคะ พอใส่นิเสธเข้าไปแล้ว มันก็จะกลายเป็น for some นิเสธของ for all ก็คือ for some จำง่ายๆนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีก ประโยคเปิดจาก px กลายเป็นอะไร กลายเป็นนิเสธ px นะคะ นิเสธ px หรือถ้าเป็นนิเสธของ for all x นิเสธ px มันก็ตัวนี้นะคะ นิเสธ for all กลายเป็น for some นะ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามจากนิเสธก็กลายเป็นไม่นิเสธ รูปแบบ 2 รูปแบบนี้นะคะ นี่คือชุดของรูปแบบที่ 1 นิเสธ for all เป็น for some เอาค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 38 เป็นการนำไปใช้ จงหานิเสธของข้อความต่อไปนี้ ใช้รูปแบบที่1นะคะ นิเสธของ for all เนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนเป็น for some นี่คือประการแรกเลย ต่อไปนะคะ ในส่วนของประโยคเปิดเป็นไง x บวก5มากกว่า7นักเรียนก็ต้องทำให้มันเป็นนิเสธ นั่นก็คือ x บวก5เป็นไงคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ7แบบนี้นะ จากมากกว่าก็เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ7ต่อไปข้อ2จำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นจำนวนคี่ ตัวบ่งปริมาณเนี่ยคือคำว่าทุกจำนวน เพราะฉะนั้นนิเสธของทุกจำนวนเนี่ยก็คือมีจำนวนเต็มบางจำนวนนะคะ มันบอกว่าเป็นจำนวนคี่ นิเสธก็คือไม่เป็นจำนวนคี่นั่นเอง ส่วนแรก มีจำนวนเต็ม บางจำนวน ไม่เป็นจำนวนคี่ โอเค ต่อไปข้อ3จำนวนจริงทุกจำนวนก็เปลี่ยนคำว่าทุกจำนวนเป็นอะไรคะ จำนวนจริงบางจำนวนซะก่อน ของเดิมบอกว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่จำนวนตรรกยะ เพราะฉะนั้นนิเสธก็ใส่คำว่าเป็นนะคะ เป็นจำนวนตรรกยะ ต่อไปข้อที่4มีจำนวนคู่บางจำนวนไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ขั้นแรกเราก็เปลี่ยนบางจำนวนเป็นทุกจำนวนซะก่อน จำนวนคู่ ทุกจำนวน ของเดิมบอกว่าไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่ารูปแบบที่1เนี่ยนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องนิเสธของตัวบ่งปริมาณ แล้วก็นิเสธของประโยคเปิดนั้นด้วย ต่อไปข้อ5นักเรียนหญิงทุกคนไม่ชอบเรียนครู นิเสธของตัวบ่งปริมาณ จากทุกคนเราก็บอกว่ามีนักเรียนหญิงบางคน นักเรียนหญิงบางคน จากคำว่าไม่ชอบนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นชอบเรียนครู โอเคนะคะ ให้หานิเสธตามรูปแบบที่ 1 เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นรูปแบบที่ 2 รูปแบบที่ 2 เป็นลักษณะของการนิเสธ for some นะคะ นิเสธ for some นิเสธ for some x px นะคะ สมมูลกับ for all x นิเสธ px สิ่งที่ต้องเปลี่ยนนิเสธ for some เปลี่ยนเป็น for all จากประโยคเปิด px กลายเป็นนิเสธ px นั่นเอง หรือนิเสธของ for some x นิเสธ px ก็จะกลายเป็น for all x px ตัวอย่างที่ 9 จงหานิเสธของข้อความต่อไปนี้ For some เปลี่ยนเป็นนิเสธก็ต้องเป็น for all x ประโยคเปิด x กำลังสองน้อยกว่า 0 ก็เป็น x กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ข้อที่ 2 มีจำนวนเต็มบางจำนวนเป็นจำนวนคี่บางจำนวน เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าจำนวนเต็มทุกจำนวน ประโยคเดิมบอกว่าเป็นจำนวนคี่ เราก็บอกว่าไม่เป็นจำนวนคี่ ห้ามบอกว่าเป็นจำนวนคู่เลยนะคะ มันอาจจะเป็นจำนวนอย่างอื่นก็ได้นะคะแล้วเราก็เขียนแค่ว่าไม่เป็นจำนวนคี่แหละ จะเป็นจำนวนอะไรก็แล้วแต่ ขอแต่ว่าไม่เป็นจำนวนคี่ ข้อย่อยที่ 3 มีจำนวนจริง x บางจำนวนไม่เป็นตรรกยะ นิเสธของบางจำนวน เราก็บอกว่าจำนวนจริง x ทุกจำนวนของเดิมไม่เป็น งั้นเราก็เปลี่ยนเป็นเป็นจำนวนตรรกยะ เสร็จนะคะ ต่อไปข้อ 4 จำนวนจริงบางจำนวนไม่ใช่จำนวนเต็ม บางจำนวนนั้นเราก็บอกว่าจำนวนจริงทุกจำนวนไม่ใช่จำนวนเต็ม แล้วก็บอกว่าเป็นจำนวนเต็ม ข้อ 5 นักเรียนชายบางคนไม่ชอบเล่นวอลเลย์บอล นิเสธตัวบ่งปริมาณก่อน แล้วก็บอกว่านักเรียนชายทุกคนจากไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นชอบเล่นวอลเลย์บอล โอเคนะคะ คงเข้าใจเนาะ มีโจทย์หลายๆข้อซ้ำๆกันนะคะ ก็ทำให้เราทำข้อสอบได้เป็นเวอร์ชั่นเดียวกัน มันก็สร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้น ตัวอย่างที่ 40 นะคะ ข้อสุดท้ายของชีตชุดนี้ละ ตัวอย่างที่ 40 จงหานิเสธของข้อความ ต่อไปเป็นลักษณะข้อความที่มีตัวเชื่อมประพจน์นะคะ ผสมอยู่ด้วย วิเคราะห์ข้อที่ 1 ก่อนนะคะ ก็คือ รูปแบบประพจน์ด้านซ้ายนะคะ เชื่อมด้วยท่าแล้วกับด้านขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง คิดถึง นิเสธของถ้า P แล้ว Q นะคะ ข้อ1เนี่ยมันเทียบได้กับถ้า P แล้ว Q เขาให้หานิเสธ นักเรียนก็นิเสธที่หน้าวงเล็บไปแบบนี้ ซึ่งนักเรียนต้องจำได้นะ มันสมมูลกับอะไรเนี่ย สมมูลกับ P และ นิเสธ Q ถูกต้องไหม P และนิเสธ Q เอาละค่ะ เพราะฉะนั้น จาก P ก็เป็น P ไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ว่า Q เนี่ยนักเรียนจะต้องเปลี่ยนเป็นนิเสธ Q ตัวหน้าไม่เปลี่ยนนะคะ ตัวหน้าไม่เปลี่ยน นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องเขียนอะไรเหมือนเดิม for all x x มากกว่า 0 เนี่ยเขียนเหมือนเดิม จากถ้าแล้วนะคะก็เปลี่ยนเป็นและนิเสธตัวหลังนะ ทีนี้นักเรียนจะต้องนิเสธของก้อนนี้นะคะ นิเสธ for some ก็เป็น for all x ในวงเล็บจากมากกว่าก็เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 โอเคไหมคะ ขั้นที่ 1 นักเรียนเทียบรูปแบบของประพจน์ก่อน ขั้นที่ 2 ก็ดูว่านะคะเราจะนิเสธ for some เป็นอะไรนะ ก็ทำให้ถูกต้อง ข้อที่ 2 ข้อที่2นะคะเมื่อเราวิเคราะห์ดู ก็คือนี่คือ ประโยคเปิดของมันตัวเดียวเลยนะคะ แล้วเราจะนิเสธก็คือจะต้องนิเสธ for some นะขั้นแรกนิเสธ for some กลายเป็น for all นะคะก็เขียน for all x และนอกจากจะนิเสธตัวบ่งแล้วเนี่ยนักเรียนต้องนิเสธตัวข้างในด้วยใช่ไหม นั้นรูปแบบที่เราใช้ของเดิม ก็คือ P หรือ Q นะคะแล้วเจอนิเสธเข้าไปเนี่ยมันก็จะต้องเป็นนิเสธ P และนิเสธ Q ถูกต้องไหมเอาละ นิเสธ P ก็คือ นิเสธของ ตัวนี้ x กำลังสองมากกว่า0นิเสธของมันก็ต้องเป็น x กำลังสองน้อยกว่าหรือเท่ากับ0หรือเปลี่ยนเป็นและ นิเสธของก้อนนี้ ก้อนนี้มีอะไรแถมมาให้เนี่ย มีนิเสธอยู่ตรงนี้ นิเสธเจอนิเสธเข้าไปนะคะ มันก็หายไป มันก็จะกลายเป็น x ลบ1เท่ากับ 0 ปิดวงเล็บ เรียบร้อยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ลักษณะเหมือนกับข้อที่ 2 ก็คือตรงนี้จะเป็นประโยคเปิดนะคะ ที่เชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว เอาละเขาให้หานิเสธนะคะ นักเรียนก็หานิเสธทั้ง 2 ส่วน ส่วนแรกเลยก็คือนิเสธ for all ก็กลายเป็น for some นะคะ ใส่วงเล็บ จากนั้นเนี่ยก็นิเสธของประโยคเปิดข้างในซึ่งอยู่ในรูปของถ้า p แล้ว q นิเสธเป็นอะไรนะคะ ก็เหมือนกับข้อ 1 เนาะ p และนิเสธ q เทียบนะคะ อะไรเป็นอะไรเทียบให้ถูกต้อง แสดงว่า p นั้นนะคะก็เป็นประโยคเดิมของเขานะคะ ก็คือ x น้อยกว่า 0 และนิเสธของตัวนี้ โอเคค่ะ นิเสธของตัวนี้ก็ต้องเป็น x กำลังสองน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ปิดวงเล็บเรียบร้อยค่ะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 วิเคราะห์แล้วก็จะมีประโยคหน้านะคะ ประโยคหลังเชื่อมกันด้วยและ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมองเป็นรูปใหญ่นะคะ มองเป็นก้อนใหญ่เลย ก้อนหน้าและก้อนหลัง เจอนิเสธใช่ไหม นิเสธของ p และ q ก็คือนิเสธ p หรือนิเสธ q แปลว่าใส่นิเสธที่ก้อนหน้า ใส่นิเสธที่ก้อนหน้าก็เป็น for all x x กำลัง3ใส่นิเสธเข้าไปก็คือไม่เท่ากับลบ1ปิดวงเล็บก้อนแรกนิเสธเรียบร้อย ต่อไปและเปลี่ยนเป็นหรือ นิเสธก้อนหลัง for all กลายเป็น for some root x ก็เปลี่ยนเป็นน้อยกว่า0โอเคนะคะ ข้อที่ 4 ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 วิเคราะห์ก่อนนะคะ รูปแบบประพจน์ของมันคือก้อนนี้ มีตัวบ่งอันเดียวเจอนิเสธเข้าไป for all เอ้ย for some กลายเป็น for all x แล้วก็นิเสธรูปแบบของ p แล้ว q นะคะ นิเสธเข้าไป ก็เป็น p และนิเสธ q พจน์ p ก็เหมือนเดิมก็คือ root x เท่ากับ 3 เปลี่ยนเป็นและนิเสธตัวหลังจาก x เท่ากับ 9 ก็เป็น x ไม่เท่ากับ 9 โอเค รูปแบบของนิเสธเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบฝึกหัดสุดท้ายที่เรียนต้องทำก็คือแบบฝึกหัด 2.11 นะหน้า 113 นะคะโอเคมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าจบแล้วนะคะสำหรับตรรกศาสตร์ม.4 โอ้โหนะคะมี 11 หัวข้อด้วยกันนะกว่าจะจบเรียนมาถึงจุดนี้ก็ขอชื่นชมให้กำลังใจนักเรียนทุกคนนะคะ เอาละค่ะถ้าชอบก็กดไลค์นะคะถ้าอยากติดตามเนื้อหาต่อไปก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเนาะถ้ามีปัญหาทางคณิตศาสตร์ก็เปิดที่ช่อง PowerMath 411 ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนโชคดีในการเรียนการสอบทุกคนสวัสดีค่ะ